สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZzMan ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าสังกัดที่มีชื่อเสียงและดังขนาดนี้นะครับจะโกงเงินนักแข่งชื่อดังอย่าง โอ เจ็ด ที และเรื่องราวมันจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเลยครับผม ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมดีๆ ตรงนี้เลย ARCSHOP เติมได้ตั้งแต่ ROV Free Fire พับ จี Mobile Call of Duty Mobile Valorant Genshin Impact League of Legends Wild Rift และที่สำคัญมี Steam Wallet ด้วย เติมได้ตั้งแต่ราคา ห้าสิบ บาทถึง สองพัน เอาไว้ซื้อเกมบน Steam นั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และผมสตรีมในเพจ ZzMan เกือบทุกวันนะฮะ ในขณะที่วงการเกมในประเทศไทยเติบโตแบบก้าวกระโดด และเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น วงการเกมในบ้านเราเดินมาไกลพอที่จะผลิตสิ่งที่เรียกว่านักกีฬา Esport และอาชีพนักกีฬา Esport ในปัจจุบัน ถือเป็นอาชีพที่มีชื่อเสียง สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้แล้ว อาชีพนักกีฬา Esport ก็เหมือนกับอาชีพอื่นๆเลยครับ ต้องใช้แรงกาย แรงใจ ความสามารถเข้าแลกเพื่อให้ได้ผลตอบแทนจากทางต้นสังกัด หรือสิ่งที่เรียกว่าเงินเดือน และอาชีพนักกีฬา Esport ถือเป็นอาชีพที่ใครหลายคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็น เพราะด้วยเงินเดือนที่สูงมาก อย่างนักกีฬา Esport ROV ที่จ่ายเงินเดือนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ และมีนักกีฬา Esport ที่ดังๆหลายคน มีเงินเดือนมากกว่านั้น และทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับ นี่ก็คือมุมดีๆของวงการ Esport ในบ้านเราครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะโชคดีแบบนั้น ยังมีนักกีฬา Esport อีกหลายคนครับที่โดนทางต้นสังกัดโกงเงินเดือนบ้าง ไม่จ่ายเงินเดือนบ้าง มีทั้งคนที่ออกมาพูด และก็มีทั้งคนที่ไม่ออกมาพูด แต่มีนักกีฬา Esport คนหนึ่งครับที่เลือกที่จะออกมาพูด เขาคนนั้นคือ โอ เจ็ด ที นักกีฬา Esport อย่าง โอ เจ็ด ที นะครับเป็นถึงอดีตแชมป์โลกเว้ย และสาเหตุที่เขาต้องออกมาพูดนะครับก็เพราะว่าเขาโดนทางต้นสังกัดเบี้ยวเงินครับจนต้องออกมาขายคอมเพื่อเอาเงินไปจุนเจือครอบครัว และสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือน้องสาวของ โอ เจ็ด ที ป่วยเว้ย เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ และค่าใช้จ่ายทั้งหมดในครอบครัวเนี่ย โอ เจ็ด ที ก็เป็นเสาหลักในการรับภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวทั้งหมดครับ และทาง โอ เจ็ด ที นะครับก็ได้มาระบายบน Facebook ส่วนตัวบอกว่าที่จริงเนี่ยในโพสต์มันยาวมากเลยนะครับ ผมขอสรุปให้สั้นๆละกันนะครับ คือทาง โอ เจ็ด ที และเพื่อนของเขาเนี่ยทำทีมขึ้นมาใหม่ครับ เพื่อแข่งเกมเกมหนึ่งนั่นคือเกม League of Legends Wild Rift นั่นเองนะครับหลังจากที่ทำทีมขึ้นมาแล้วนะครับ ทางทีมก็ได้มีสปอนเซอร์เป็นสังกัดสีเหลืองแม่ สังกัดสีเหลืองเนี่ยมันก็คงมีไม่อยู่กี่สังกัดหรอกครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่สังกัดมิดหรือว่า เอ็ม ไอ ดี เอช นะครับและทางสังกัดนี้นะครับก็ได้ตกลงกับทางทีมของ โอ เจ็ด ที ก็มีสวัสดิการต่างๆให้ครับมีเงินเดือนมีที่พักมีอาหารให้ครับก็เหมือนกับสังกัด Esport อื่นๆทั่วไปเลยครับและทางเพื่อนและเจ้าตัวของทาง โอ เจ็ด ที เนี่ยก็คิดว่าเอ้ยมันโอเคว่ะก็เลยตกลงเซ็นสัญญานะครับจนเวลาผ่านไปสามเดือนเว้ยอาหารที่เคยได้กินและสวัสดิการต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไปและพอถึงวันเงินเดือนออกนะครับเงินเดือนกลับไม่ออกซะอย่างนั้นน่ะทางทีมและ โอ เจ็ด ที นะครับก็เลยไปคุยกับต้นสังกัดครับและทางต้นสังกัดเนี่ยก็บอกว่ามีปัญหาทางด้านการเงินขอเลื่อนการจ่ายเงินเดือนไปก่อนได้ไหมทาง โอ เจ็ด ที และทางทีมเนี่ยก็เห็นใจนะครับไม่เป็นไรเลื่อนออกไปและพอถึงวันที่นัดกันไว้ว่าจะจ่ายกันวันนี้ทางต้นสังกัดก็ไม่จ่ายอีกครับขอเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนประชุมคุยกันอีกรอบหนึ่งครับและนัดกันวันที่ห้าเมษายนครับว่าจะต้องจ่ายเงินเดือนที่ติดค้างกันไว้เนี่ยให้ทั้งหมดเลยแต่พอถึงวันที่ห้าเมษายนจริงๆเนี่ยทางต้นสังกัดกลับไม่ตอบไม่อ่านข้อความที่ โอ เจ็ด ที เนี่ยส่งไปเลยครับและด้วยความที่ โอ เจ็ด ที เนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยต้องขายคอมพิวเตอร์ครับซึ่งเป็นเครื่องมือหากินเพื่อนำเงินนะครับไปใช้จ่ายในครอบครัวและประโยคที่น่าสงสารที่สุดนะครับก็คือคุณทำให้ชีวิตพวกผมพังมากและต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าชีวิตของ โอ เจ็ด ที เนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งเลยครับที่สู้ชีวิตอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าน้องสาวของ โอ เจ็ด ที เนี่ยป่วยเป็นผู้พิการครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เขาเลยต้องเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวทั้งหมดแต่ทางต้นสังกัดนะครับกลับทำกับนักกีฬาแบบนี้คือคนมันต้องกินต้องใช้เว้ยต้องหาเลี้ยงครอบครัวผมก็ขอประนามสังกัดนี้แล้วกันนะครับสังกัดนี้นะฮะเป็นสังกัดสีเหลืองอ่าโด่งดังมาจาก game ROV แม่ วิดีโอเปิดตัวสตรีมเมอร์ในสังกัดเนี่ยก็ทำสดิบสดีเลยนะผมก็ขอให้สังกัดนี้ไม่มีที่ยืนแล้วกันนะครับคือผมบอกชื่อสังกัดไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนฟ้องก็เป็นสังกัดที่เรียกได้ว่า โด่งดังมากเลยนะครับในตอนนี้เพราะว่ามีสตรีมเมอร์ในสังกัดเนี่ยเยอะพอสมควรเลยแหละครับและสตรีมเมอร์ในสังกัดเนี่ยก็ดังๆทั้งนั้นเลยแหละฮะและผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเหตุการณ์ที่ไม่จ่ายเงินเดือนนักกีฬาหรือว่าเบี้ยวเงินของนักกีฬา Esport เนี่ยเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนะครับที่เกิดขึ้นเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับใน game League of Legends ครับเกิดขึ้นกับนักกีฬาชื่อดังอย่าง จี โฟร์ ฮะนักกีฬา Esport game League of Legends ชื่อดังนั่นแหละครับที่โดนต้นสังกัดเบี้ยวเงินเดือนครับผมไม่จ่ายเงินเดือนเกือบครึ่งปีนะท่านผู้ชมฮะจนทาง จี โฟร์ นะครับต้องออกมาโพสต์ความในใจเลยครับว่าเอ้ยคุณเนี่ยไม่จ่ายเงินเดือนผมมาครึ่งปีแล้วนะคนมันก็ต้องกินต้องใช้ และมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือทางนักกีฬาในสังกัดเนี่ยไม่ได้มีแค่คนไทยครับผม มีชาวต่างชาติด้วย และชาวต่างชาติคนนั้นนะครับก็ไม่ได้รับเงินเดือนมาเกือบเกือบห้าเดือนนะทุกคนคิดเอา เลยทำให้ชื่อเสียงของวงการ game ในประเทศไทยเนี่ยเสียเข้าไปอีกฮะ และทางลอยนะครับนักกีฬา Esport League of Legends ชื่อดังนะครับก็ได้ประกาศแขวนเมาส์เลยครับ เลิกแข่งครับผม และผันตัวเองนะครับมาเป็นโค้ชส่วนทาง จี โฟร์ นะครับผมก็ผันตัวเองครับมาแข่ง League of Legends Wild Rift ครับผม และท่านผู้ชมรู้ป่ะครับเหตุการณ์นี้จบยังไง เหตุการณ์นี้นะครับทาง Riot เนี่ยเขาทำได้ดีมากๆครับคือทาง Riot เนี่ยก็ได้สืบสวนสอบสวนข้อมูลนะครับว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ไม่จ่ายเงินเดือนนักกีฬาจริงหรือเปล่า รู้ไหมครับเขาจัดการยังไงกับเรื่องนี้ Riot นะครับได้ออกมาแบนเจ้าของทีมครับผม สาม ปี โดยห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการ League of Legends อีกเลยครับ สาม ปีครับผม ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับว่า Riot จะออกมาจัดการกับเหตุการณ์นี้ยังไง หรือว่าจะจัดการได้ไหม แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทาง Riot เนี่ยก็คงต้องสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ก่อนนะครับว่ามีมูลความจริงเท็จแท้แค่ไหนครับถึงจะแบนได้นะก็ต้องเข้าใจทาง Riot ด้วยนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็ต้องใช้เวลาหน่อยแหละครับ และสำหรับ โอ เจ็ด ที นะครับเป็นนักกีฬา Esport มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เลยนะครับ เขาน่าจะเป็นมาก่อนหน้านั้นแหละฮะ แต่ผมมารู้จักเขาตอนปี สองพันสิบสี่ ครับ จากการแข่งขัน Hero of New Earth ครับ หรือว่า HoN Tour World Final ในทีม เอ็ม อาร์ อาร์ นั่นเองครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับได้ที่ สี่ ไปครองครับ และทาง โอ เจ็ด ที นะครับได้มาเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันในรายการ DreamHack Summer สองพันสิบห้า ที่สวีเดนเว้ย และสามารถคว้าแชมป์มาได้ด้วยครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมากเลยนะครับในตอนนั้น เป็นรายการ DreamHack อะทุกคนคิดเอา และทัวร์นาเมนต์ที่ทำให้คนรู้จักชื่อของ โอ เจ็ด ที นะครับ ก็คือในรายการ HoN Tour World Final สองพันสิบหก หรือการชิงแชมป์โลกของ game HoN นั่นเองนะครับ ใช่ครับ โอ เจ็ด ที พาทีม เอ็ม อาร์ อาร์ คว้าแชมป์โลกมาได้ครับ แล้วก็มาถึงปี สองพันสิบแปด โอ เจ็ด ที ก็ย้ายจากการจับเมาส์ จับคีย์บอร์ด มาจับมือถือครับ ลงแข่ง game ROV พาทีมบาซ่าเกมมิ่งคว้าแชมป์ ROV Pro League ซีซั่นสองได้สำเร็จเรียกได้ว่า โอ เจ็ด ที นะครับก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเนี่ยเยอะมากๆครับ และผมเนี่ยก็สงสารเขามากๆครับที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ครับ ผมอยากให้สังกัดนี้เนี่ยไม่อยากให้มีที่ยืนในสังคมเลยครับที่ทำกับนักกีฬาแบบนี้นะ และถ้ายังไงนะครับก็ช่วยไปติดตามนะครับหรือว่าสนับสนุน โอ เจ็ด ที นะครับได้ที่การแข่ง Southeast Asia Icon Series Thailand Summer Season นะครับหรือว่าการแข่ง League of Legends Wild Rift นั่นเองนะครับกับทีมทาโร่อ่าซึ่งทีมทาโร่ตอนนี้นะครับก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับก็ช่วยไปสนับสนุน โอ เจ็ด ที กันด้วยนะฮะและผมก็ขอจบการเล่าเรื่องไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะและอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ